เขาก็จะแบบว่าหน้าเราค่ะจะมีตุ่มเหมือนผิวคางคกเลยอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นเราก็แอบไปร้องไห้อยู่คนเดียวทำไมเขาถึงว่าเราแรงขนาดนั้นคนเราก็มีความคิดไม่เหมือนกันขนาดเรายังแบบไม่ชอบหน้าของเราในตอนนั้นเลยเพื่อนก็คงน่าจะไม่ชอบของเราเหมือนกันเราก็ดูรีวิวว่าเอ้ยเขาไปที่นี่แล้วดีขึ้นดีขึ้นพอเราไปตามมันก็ไม่ดีขึ้นแล้วจนไปหาสถาบันผิวหนังเขาก็เลือกที่จะให้เราใช้ครีมที่มันถูกกับหน้าเรา เริ่มสิวอักเสบก็เริ่มหมดแต่ว่ารอยมันยังไม่หายมันยังทิ้งอยู่บนหน้าเราอยู่เราเริ่มแบบอยากจะเห็นเราในมุมที่ดีขึ้นแบบเวลาส่องกระจกแล้วเราแบบเฮ้ยทำไมคนนี้เขาดูดีจังทำให้เราพยายามลุกขึ้นมาสู้กับตัวเองแล้วก็พยายามหาหนทางอะไรก็ได้ที่มาทำให้เรามั่นใจกับตัวเองมากขึ้นก็หาหลายๆคลินิกที่นี่รีวิวก็เยอะรีวิวก็ดีเราก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเรามาทำมันอาจจะดีกับเรา ก็รู้สึกว่าเออเขาก็มีเขาเรียกว่าเขามีปัญหาจริงแล้วเขามาแล้วมันหายแล้วทำให้เขามั่นใจในตัวเองขึ้นเราก็เลยคิดว่าเรามาแล้วเราก็จะหายเราก็จะมั่นใจในหน้าตาของเราขึ้น หลังทำนะคะเราก็รู้สึกว่าหน้าเราดีขึ้นชัดเจนเลยค่ะแล้วคนรอบข้างก็ทักกันเยอะมากว่าเราไปทำอะไรมาทำไมหน้าเราดีขึ้นเยอะจังเลยเขาก็บอกว่าสวยขึ้นจริงๆแล้วเขาก็จะมาชอบมาดูหน้าเราอุ้ยตรงรอยตรงนี้หายแล้วหายแล้วชอบมากค่ะเวลาเราส่องกระจกตอนเช้านี้ค่ะก่อนที่เราตื่นมาแล้วเราเห็นตัวเองเราก็รู้สึกว่าเอ้ยหน้าเราดีขึ้นกว่าก่อนเยอะเลยมันก็ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองค่ะถ้าใครที่ดูคลิปนี้นะคะก็อยากจะให้ลองมาทำคุณหมอดีค่ะเขาแนะนำในการดูแลหลังทำด้วยแล้วก็จะมีแบบติดตามหลังทำด้วยว่าเราทำแล้วเราเป็นยังไงมีอะไรเกิดขึ้นไหมทุกคนก็บริการดีมากค่ะส่วนตัวเกดนะคะประทับใจแล้วก็ชอบทำที่นี่มากค่ะดีมากจริงๆค่ะ